อันนี้คือหนึ่งในจาน signature ของเราเลยไหมฮะ
ใช่ครับเป็นปูผัดเต้าซี่ครับ
ปูผัดเต้าซี่ signature ของร้านนี้นะที่โด่งดังมาอย่างยาวนานมาก
ใช่ครับ
ทุกเมนูนะฮะเป็นต้นตำรับของที่ร้านเองคิดสูตรเองนะก็คือหมู
เต้าซี่ครับ
หมูเต้าซี่
นี่ไงเนี่ยที่เขามีขายใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
ปกติเต้าซี่ปกติทั่วไปเป็นยังไง
เต้าซี่คือเม็ดถั่วดำที่เป็นหมักกับเกลือของคนจีนเนี่ยเขาทำนะครับแต่
อ่า
มันไม่เหมือนเต้าเจี้ยวใช่ไหมฮะ
ที่ร้านเนี่ย ไม่เหมือนครับไม่เหมือน
ถั่วดำหมักเกลือ
ใช่จะหมักเกลือแต่ว่าที่ร้านเนี่ยจะเอาหมูสับมาหมักกับเต้าซี่อีกรอบหนึ่งจะกลายเป็นหมูเต้าซี่ไงครับตามนี้เลยครับ
อืม
อ๋อแล้วอันนี้เอาไปทำอะไรได้อะ
เอามาผัดกินอะไรก็ได้ครับอย่างเงี้ยเราผัดให้มันสุกปั๊บแล้วก็เอาปูที่นึ่งแล้วลงไปคลุก
อ๋อ
มันก็กลายเป็นปูเต้าซี่แล้วครับ
พูดง่ายคือผัดกับอะไรก็อร่อย
อ๋อ
ใช่ครับผัดก็ผัดก็ได้
แล้วที่เราแพ็คไปถุงอย่างนั้นแปลว่าเราขายเป็นแพ็คด้วย
ขายเป็นแพ็คด้วยครับที่ร้านมีขายเป็นแพ็คครับครับ
อย่างปูอันนี้ก็คือปูผัดเต้าซี่
ปูผัดเต้าซี่ครับ
ขายเป็นกิโลถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าก็ตามตามเนื้ออย่างเช่นจานนี้ไซส์ประมาณนี้หน้าตาประมาณนี้แบบที่พี่เอิร์ธกินไม่สนใจใครอยู่เนี่ยฮะ
เนี่ยเนี่ยกล้ามกล้ามกล้าม
น่าจะประมาณราคาเท่าไหร่ฮะ
ก็ตัวนี้ประมาณแปดขีดครับ
อ๋อถ้า
อืม
ใช่
แปดขีดแล้วปัดผัดเต้าซี่อย่างนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้พันหกครับ
โอ
อืมแต่ปูทะ
ใช่เราไม่ได้คิด
้
เลอ่ะพี่ดูเนื้อดิ
ค่าผัดใช่ปูเป็นนะครับ
ใช่ดูดิ
ใช้ปูเป็นเพราะว่าถ้าใช้ปูตายเนื้อไม่อร่อยละ
ใช่เนื้อมันจะหายไปด้วย
ใช่ ใช่
ปูว่ายน้ำ
แล้วเนื้อต้องแน่นด้วยนะครับใช่
แล้วอันนี้คือปลา
ปลากระพงทอดน้ำปลาครับ
ปากผมเท่านั้น
อันนี้ก็เป็นเมนูที่แบบคนไทยชอบเนาะ
ใช่ครับ
ปลากระพงทอดน้ำปลา
ยอดฮิตไม่มีไม่ได้อ่ะมาเรียงกันไปเลยดีกว่าอันนี้ล่ะ
หมึกทอดกระเทียมครับ
หมึกทอดกระเทียมก็มีซอสจิ้ม
อุ้ย
ใช่ครับ
อันนี้คือ
อส่วนครับ
อ่อส่วนโอเคผมเจอของผมแล้วอืม
อืม
โอเคชอบอ่อส่วน
อ๋อส่วน อันไหนที่เป็นสูตรที่บอกว่าสูตรอะไรอะคิดเอง
จริงๆกันทั้งหลายแหล่เนี่ยคุณพ่อคิดหมดอยู่แล้วครับ
อืม
ใช่คุณพ่อทำมาแต่รุ่นแรก
อืม
คุณบอลนี่เป็นเจนสอง
แล้วเรามาต่อ เจนสองครับมาทำต่อ
อันนี้ล่ะอันนี้คือ
ผัดโง่กล้วยครับอันนี้ก็เป็น signature อย่างหนึ่งของที่ร้าน
ผันโหงกล้วยแปลว่ามันต้องมีห้าอย่าง
ใช่ ห้าอย่างครับ
อันได้แก่
ปกติเขาใส่กันผลไม้
อืม
ห้าอย่างแต่อันที่ร้านเนี่ยจะใส่
แปะกล้วยอะไรพวกนี้ใช่ไหมอืม
ใช่ใช่แต่กล้วย
อ่ะแปะกล้วยมะม่วงหิมพานต์ที่ผมเห็นเกาลัด
อ่า เอาละ
ไก่เหรอ
ไก่ครับใช้เนื้อไก่แทนแล้วก็พุทราเชื่อมหรืออ่างจ้อครับเขาเรียกอ่างจ้อใช่
แล้วก็ อืม อืมอ่ะมาตอบที่อันนี้สิ
อันนี้เห็ดหอมกระเทียมโทนผัดกุ้งครับ
ไอ้ไอ้ขาวๆนี่คือกระเทียมโทนเหรอ
กระเทียมโทนครับกระเทียมดองครับ
อื
มันไม่มันไม่เผ็ดเคี้ยว
อร่อย
ม
ได้เลยฮะ
เคี้ยวได้ครับไม่เผ็ดเลยครับมันมันดองมาครับมันจะหวานหวาน
อืม อันนั้นคือข้าวผัดปู
ข้าวผัดปูครับ
ส่วนอันนี้คือหนึ่งใน signature ที่บอกว่าใครเป็นคนคิดนะฮะ
อันนี้คิดกันเองกับพี่ชายครับ
คุณบอลคิดเหรอ
พี่ชายคิดแล้วก็เราก็ช่วยทำช่วยกันทำปรับสูตรไปเรื่อยๆมันคือซาลาเปา
มันมันคืออะไรครับ
ซาลาเปาหิมะ
หิมะครับคือซาลาเปาทั่วไปที่เราเข้าใจกันคืออบนึ่งให้มันนิ่มๆแต่อันเนี้ยเราใช้อบ
อือหือ อืม อืม
ใช้เตาอบอบให้มันกรอบแล้วข้างในก็ยังนิ่มอยู่แล้วข้างในมีไส้
แล้วก็
อ๋อ
ไส้มันก็จะเค็มๆหน่อยแล้วโรยไอซิ่งหวาน
ใช่ อันนี้จะเป็นถ้าเกิดที่โรยไอซิ่งจะเป็นไส้คัสตาร์ดไข่เค็มครับ
ๆอืม
ใช่ก็คือไส้ไหลแต่อันนี้ไม่ไหลแล้ว
ว้าว อ่าเพราะมันมันมันต้องร้อนๆมันถึงจะ
แต่อันเนี้ย ใช
อร่อยมากอืม
ไหล่ อืมอร่อยพี่ต้องไปที่ไหนทำยังไงจะหาเจอครับ
ครับ
ร้านอยู่ที่ท่าดินแดงครับคือมันอยู่ริมถนนเลยอยู่ตรงข้ามกับท่าดินแดงซอยหนึ่ง
เออตรงข้ามท่าดินแดงซอยหนึ่ง
ใช่เยื้องๆกันนิดเดียวเองครับเห็นเลยครับเพราะมันอยู่ริมถนนจะหาง่าย
เออ เป็นร้านเป็นตึกแถว
เป็นตึกแถวครับสองห้อง
สองห้องร้านเปิดกี่โมงคะ
ใช่ เปิดสิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มครับ
สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มมีวันปิดไหม
อืม
ส่วนใหญ่แล้วคือปกติแล้วเราไม่ได้ปิดร้านอยู่แล้วมีแค่วันพระใหญ่คือวันวิสาขอาสาฬหบูชา
ที่จะหยุด
แล้วก็มาฆบูชาที่หยุดครับ
นอกนั้นไปได้หมดจันทร์ถึงอาทิตย์
เพราะว่าเราไม่อยากมาทำท่าปูท่าปลา
อื
ใช
อ๋อเราก็
ม
่
เราก็ทำบุญหนึ่งวัน
ใช่ครับผม
หยุดหนึ่งวัน
หยุดแล้วก็ไปทำบุญกัน
ที่ต้มยำอม รินทร์